วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายฉลาดวิทย์ประเทืองมาศ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายณภัทรนินทอง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่สำนักงาน บูรณาการตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงทะเล ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ สถานีตำรวจน้ำกระบี่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ เจ้าหน้าที่กรมรสอง พลนย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลกระบี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกระบี่ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดกระบี่ ที่ทำการปกครองจังหวัดกระบี่ ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดกระบี่ ด่านตรวจประมงกระบี่ และหัวหน้าหน่วยงาน เจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน โดยมีนายอนุวัฒน์โหมดพลิ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นหัวหน้าชุดตรวจบูรณาการ ณ น่านน้ำทะเลเขตพื้นที่จังหวัดกระบี่ จำนวน หก ลำ ดังนี้ หนึ่ง เรือยุทธนาวีนำทรัพย์ สิบเอ็ด มีแรงงานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน แรงงานไทย สิบหก คน แรงงานเมียนมา สิบเอ็ด คน สอง เรือวอโชคกมลทิพย์ มีแรงงานทั้งหมด ยี่สิบแปด คน แรงงานไทย ยี่สิบแปด คน สาม เรือสาวทะเลหนึ่ง มีแรงงานทั้งหมด ยี่สิบแปด คน แรงงานไทย ยี่สิบสอง คน แรงงานเมียนมา หก คน สี่ เรือพรนาวีนำโชคหนึ่ง มีแรงงานทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน แรงงานไทย เจ็ด คน แรงงานเมียนมา สิบเจ็ด คน ห้า เรือเกียรติวารินสาม มีแรงงานทั้งหมด ยี่สิบแปด คน แรงงานไทย ยี่สิบแปด คน หก เรือโชคพาพิมล สิบเก้า มีแรงงานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน แรงงานไทย ยี่สิบเจ็ด คน ผลการตรวจเรือมีสัญญาจ้าง ทะเบียนลูกจ้าง เอกสารการจ่ายค่าจ้าง และเอกสารการจัดเวลาพัก พนักงานตรวจแรงงานสุ่มสัมภาษณ์เมียนมา สาม คน ไม่มีการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับ ไม่พบความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน สถานการณ์แรงงานประมงปกติ ไม่มีแนวโน้มการเลิกจ้าง และได้คัดกรองเบื้องต้น ในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า